เครื่องเนี้ย มันคือเครื่องจับเท็จ
แต่เท็จจริงเหรอ
ใช่
เอามือวาง
แต่เท็จจริงเหรอ
ใช่ดิก็พูดขนาดนี้แล้ว เครื่องเนี้ยมันจะเป็นเครื่องจับเท็จ พี่จะให้น้องปอถามคำถามที่น้องกวาง
คาดไม่ถึง
ใช่ เป็นคำถามที่น้องปออาจจะรู้ความจริงอะแต่ปออยากจะรู้ว่ากวางจะกล้าพูดออกสื่อไหม หนูก็ตอบตามที่น้องปอถาม
จ้า
แล้วเครื่องเนี้ยมันจะจับว่าสิ่งที่หนูพูดอะจริงหรือโกหก
ถามเลยนะ
ทำเลย
อยากทำเลย เคยช่วยตัวเองไหม
เคยค่ะ
เคย เคยนะ
เคย
อ่าเคยไม่โกหกแสดงว่าพูดจริงเห็นนะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งอ่ะ
สองหนึ่งเคยไหม
เคย
เคย เคยชัดเจนสัตว์
ไม่กล้าโกหก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเนี้ยพี่ต้องขอแทรกเลย
อยากรู้ว่า
แต่ว่าเอาจริงไม่แทรกดีกว่า เอาเป็นว่าสองหนึ่งเคยอะจบจบพอให้จบให้จบแค่นี้แหละ
โอเค
คำถามต่อไป
คำถามสวยงามมาก ไป จัดไป
ต่างชาติเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่าไม่เคยต่างชาติ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เคยจริง
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ข้างหลังเคยไหม
ๆ ไม่โกหกเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนไม่
ไม่ตอนเนี้ยกวางไม่เท่าไหร่ปอไม่ไหว ตอนประตูหลังครั้งแรกเลยครั้งแรกคือเราแบบขอหรือว่าแฟนแบบเฮ้ยแฟนอยากได้เราเรา
จี จี
ขยี้ขยี้บอกขยี้หน่อย
ไม่แฟนขอค่ะอะไรอย่าง
ขยี้หน่อย
อ๋อแฟนขอแล้วเรารักเขาก็ไม่มีปัญหา
งี้ ไม่ไม่เราเมาเราก็เลยเออ
เราเมา เราเมา
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเราทำให้ขาดสติ
ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากเอาตูดเมียให้เบรกไปเล่าแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
คำถามต่อไป
เคยแบบว่ามีอะไรกันแล้วตื่นมาจำไม่ได้ไหม
เคย
เฮ้ยพูดจริงนะ
เราภาพตัดเหรอ ตัดไปเลยแล้วตื่นมาแล้วแบบจำไม่ได้อย่างนี้เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่เมาเหล้าหรือเมาอะไรวะเนี่ย
เมาเมาเหล้าเมาเหล้า
ถามจริงเราดมกาวปะ
แฟนเพื่อนเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่า
อื ม
อุ๊ย
เฮ้ย
เอาจริง
ไม่เคย
เอาเมาแล้วที่จำไม่ได้นี่คือแฟนปอปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราไม่เคยกับแฟนปอนะ
ไม่เคยอ่ะไม่เคย
ไม่เคยนะแน่ใจ
ไม่เคยแน่ใจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่านอ่ะปอถามไปดิมึงเคยมีอะไรกับแฟนกูไหมลองดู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 
ไม่ใช่
ลองดู
คนคนละสเปคกัน
ไม่ไงแต่เราเมาแล้วตอนนั้นเราเมาเมากาวด้วยอ่ะเราดมกาวไปสองกระป๋อง.